หย่อนตึงตึงอะไรเอ่ยเอามาเต้นดุกดิกอะไรอะไรอะไรเอ่ยเอามาเต้นดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งตึงเด้งตึงเต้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  ห้ามโยนใครโยนมาเมื่อกี้ อ่ะ พี่หวานเอาไม้ไปลูกแรกลูกแรกลูกแรก เอาอ่านลูกแรกก่อนลูก อ๋อเหลืออีกลูกหนึ่ง ยังไม่หมดยังไม่หมด
ทาแป้งตัวเอง
เออเยี่ยมมนมาลูก เอาอีกลูกก็ของมนก่อนเอาบนมนอ่านก่อนลูกเผื่อมันลบล้างกันได้ อ๋ออีกลูกเหลืออีกลูกเนาะ ทาแป้งคนข้างหน้านี่ ใช่อ่ะ ทาแป้งตัวเองก่อน พี่หวานไม่รอดเมื่อกี้มาอ่ะไปทาพี่หวานอีกลูกหนึ่งอยู่กับใคร มาอีกเอาไว้มาอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งอยู่กับใคร อ่ะ แกะอ่ะเอาไม่หมด ไม่เอานั้นเอาลูกที่เออ อ่ะอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง บ้าคนข้างหน้าหนูก็สี่กุลไม่ใช่เหรอ เออ แกะเออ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  เอาอ่านเลย ทาแป้งตัวเอง เออไม่รอดค่ะ มา อีกลูกหนึ่งเนาะจะหมด อ่ะเอาไว้เลยเอาไว้เลย เออ